ยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะครับภายหลังทนายตั้มออกมาแฉตำรวจรับส่วยตัวท็อปพร้อมกับแฉว่าครั้งนี้มีสื่อเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยโดยการรับเงินจากบัญชีม้าจนต่อมานะครับทางสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยครับก็เผยแพร่เอกสารพร้อมกับระบุว่าแถลงการกรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดแถลงเส้นทางเงินจากเว็บพนันเชื่อมโยงนายตำรวจระดับสูงพาดพิงนักข่าวและองค์กรวิชาชีพโดยในแถลงนะครับระบุว่ากรณีที่ทนายตั้มแถลงเส้นทางเงินจากเว็บพนันเชื่อมโยงนายตำรวจระดับสูงตอนหนึ่งนะครับมีการพาดพิงถึงนักข่าวและสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมานั้นทางสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นองค์กรวิชาชีพสื่อสารมวลชนไม่นิ่งนอนใจได้มีการเร่งตรวจสอบข้อมูลกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดอย่างเร่งด่วนภายหลังการแถลงข่าวเสร็จสิ้นโดยได้รับการยืนยันจากทีมงานนายสิทธาว่าข้อมูลที่นำมาแถลงไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยแต่อย่างใดองค์กรที่ถูกอ้างคือสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยทั้งนี้สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นในระบบการจดทะเบียนของสื่อมวลชนนะครับไม่พบชื่อองค์กรที่ทีมงานนายสิทธากล่าวอ้างแต่อย่างใดจึงขอเรียกร้องให้นายสิทธาออกมาระบุยืนยันให้ชัดไปเลยว่าเป็นสมาคมใดกันแน่เพราะถ้าแถลงด้วยข้อมูลคลุมเครือเช่นนี้จะสร้างความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งก็จะทำให้สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนั้นเสียหายทั้งนี้นะครับทางสมาคมนักข่าวได้ออกแถลงการไปก่อนหน้านี้แล้วโดยยืนยันไม่เคยได้รับการบริจาคหรือสนับสนุนเงินจากองค์กรหรือบุคคลที่มีการกล่าวอ้างในการแถลงข่าวของทีมทนายความแต่อย่างใดนะครับไม่เช่นนั้นทางสมาคมนักข่าวจะปกป้องเกียรติยศและชื่อเสียงของสมาคมที่ได้ก่อตั้งมายาวนานถึง 69 ปีด้วยการดำเนินการทางกฎหมายต่อไปสมาคมนักข่าวนะครับขอยึดมั่นในหลักจรรยาบรรณวิชาชีพสื่อมวลชนอย่างเคร่งครัดพร้อมร่วมมือกับทุกฝ่ายในการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมต่อไปซึ่งภายหลังการออกแถลงการของทางสมาคมนักข่าวนะครับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอย่างใดนะครับมีการออกมาโพสต์ข้อความตอบกลับทันทีโดยบอกว่าสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์ที่ออกมาโต้ตอบผมถามคำเดียวว่าคุณได้ถามคนในคุณหรือยังว่าได้รับเงินใครไหมผมใบ้ตัวย่อให้นะตำแหน่งอุปนายกชื่อวอแหวนเอาเลขบัญชีด้วยไหมธนาคารกสิกรไทย 758 XXX XXX พร้อมบอกด้วยว่าผมจัดเต็มอยู่แล้วครับเพียงแต่ผมเป็นทนายผมก็ต้องระมัดระวังในการเปิดเผยข้อมูลในระดับที่พอดีกับการไม่ถูกฟ้องรวมไปทั้งนะครับทนายตั้มยังบอกด้วยว่าแม้ออกมาบอกว่ากรรมการชุดใหม่ที่เพิ่งตั้งเดือนมีนาปีนี้ไม่เกี่ยวข้องทำไมไม่พูดถึงชุดก่อนหน้าที่มีการโอนเงินตามผังอย่าแถลงแบบศรีธนญชัยกันให้มากอย่างไรก็ตามมีรายงานล่าสุดว่านายวัฒนชัยยะนินทรอุปนายกสมาคมนะครับฝ่ายสวัสดิการและสมาชิกสัมพันธ์ก็ออกมายืนยันนะครับว่าตนนั้นเพิ่งรับตำแหน่งอุปนายกสมาคมเมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งกรรมการสมาคมมีทั้งหมด 14 คนปรากฏว่าตรวจสอบแล้วมีตนที่มีชื่อวอแหวนเพียงคนเดียวทำให้ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นอุปนายกสมาคมนักข่าวที่รับสินบนจากเครือข่ายเว็บพนันตำรวจซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับพร้อมให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยนะครับทั้งนี้ก็มีการตอบโต้ว่าการแถลงข่าวของทนายคนดังกล่าวเชื่อว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนซึ่งคาดว่ากรรมการสมาคมที่ถูกพาดพิงนั้นน่าจะเป็นกรรมการชุดเดิมที่เพิ่งหมดวาระไปซึ่งก็มีชื่อวอแหวนเช่นกัน เอาเป็นว่าต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าการออกมาตอกกลับของทนายตั้มและการชี้เป้าใหม่นั้นทางสมาคมนักข่าวจะว่าอย่างไรรอติดตามนะครับ